การร่วมแรงร่วมใจกันของผู้กำกับสิบห้าคน
อ่าคือจริงๆโปรเจกต์นี้ได้คือเป็นจิตอาสาโดยทั้งหมดนะเป็นเพื่อนผู้กำกับ แล้วก็เพื่อนเพื่อนผู้กำกับพี่ๆน้องๆทุกคนโดย โดยแต่ละคนคือ ใช้ connection ส่วนตัวทั้งหมดเลยมาร่วมกันทำ อ่าก็ทั้งหมดก็เป็น สิบห้า เรื่องนะฮะโดยโดยที่ไม่ได้กำหนดรูปแบบว่าจะเป็น หนังสั้นหรืออะไรอย่างเดียวจะมีมิวสิกวิดีโอมีอ่า documentary มี อ่าแอนิเมชันอย่างเงี้ยเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกก็มีครับ
หลากหลาย
หลากหลายครับ หลากหลายหลากหลาย
แต่ละคนรวมตัวกันยังไงบ้างคะสิบห้าคนมาเจอกันได้ไงบ้างคะผู้กำกับ
คือจริงๆเป็นพี่ๆน้องๆในวงการที่ทำมิวสิกวิดีโอ คือผู้กำกับทุกคนนะทำมิวสิกวิดีโอก็ ก็รู้จักกันอยู่แล้วฮะ พอดีผม คิดจะทำเรื่องแรกโพสต์ลงใน Facebook แล้วก็ปรากฏว่ามีทุกคนก็จะมาช่วย ถ้าอย่างนั้นเราก็เลยบอกว่า ทำกันคนละเรื่องแล้วกัน จะได้จะได้เป็นทั้งหมดก็เลยมีสิบห้าเรื่อง ที่มาช่วยกัน
เห็นว่าศิลปินหลาย ๆ คนก็เอาเป็นเรื่องราวชีวิตของตัวเอง มีโอกาสได้มาถ่ายทอดด้วยอย่างพี่ป๊อป
อ่าฮะ
รู้สึกไงบ้างคะพี่ป๊อป
เรื่องพี่ป๊อปเลย
เรื่องพี่ป๊อปเลยครับ
ครับผมว่าเป็นแรงบันดาลใจอะครับเพราะว่าในในตัวหนังจริงๆแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆผมยังไม่ได้ดูว่าเป็นยังไงแต่ว่าเป็นเรื่องเรื่องราวของย่านะครับ คือย่า พูดไปเดี๋ยวจะ spoil อะแต่ว่าเป็นเรื่องราวในครอบครัวของผมที่ผมเติบโตมากับครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะ เราเห็นภาพของท่านอยู่ในบ้านมาตั้งแต่แรกก็เราก็จะรู้สึกว่าท่านเป็นเหมือนญาติพี่น้องของเรามาเสมอครับ ครับ
จริง ๆความทรงจำของพี่ป๊อปที่มีต่อในหลวง
ท่านอื่น เป็นไงบ้าง
ตั้งแต่เด็กจนถึงโตตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมา
ตอนเด็กๆผม ด้วยความที่เป็นเด็กมากครับเราเห็นรูปท่านตั้งแต่เด็กมากเนี่ยผมจะเข้าใจว่าท่านคือเจ้านายของพ่อตั้งแต่แรกที่เราจะที่เราจะรู้สึกแล้วพอเริ่มเข้าใจความซับซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเราเราจะเริ่มรู้อ๋อท่านคือพระมหากษัตริย์ท่านคือพระมหากษัตริย์ที่เราได้มีโอกาสเห็นทุกๆสองทุ่มเราจะเห็นพระกรณียกิจของท่านทุกครั้งเราก็จะ ซึมซับมาว่าความความขยันขันแข็งของท่านและทุกครั้งที่ข่าวสองทุ่มมาเนี่ยผ้าเอ่อย่าก็จะมีผ้าในเช่นหมากอันนึงสีแดงเนี่ยเขาแกก็ยกออกมาแล้วก็จะก้มลงกราบที่ทีวีทุกครั้งนะครับก็คงจะเป็นประเด็นนี้ที่พี่พี่ต๋อมเอาไปทำครับ
ค่ะค่ะตอบยากไหมคะกับการนำเรื่องของพี่ป๊อปมาทำเป็นหนังสั้น
มาตีความ
อ่าจริงๆจริงๆยากไหม คือ คือส่วน เราว่าเวลาทำหนังที่เกี่ยวกับที่ถ่ายทอดเกี่ยวกับอ่า พระองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าผมว่า อ่าทีมงานทุกคนตั้งใจ ตัวแสดงทุกคนตั้งใจคือเป็นจุดมีจุดเป้าหมายเดียวกัน ทุกอย่างมันเลยแบบ พอมันเป้าเดียวกันหมดมันเลยราบรื่น แล้วก็ ผมว่า น่าจะเป็น อีกเรื่องหนึ่งที่ผมประทับใจมากในชีวิตการเป็นผู้กำกับ
ฝากให้ติดตาม
อ่ะ สุดท้ายแล้วทำไมเราถึงต้องดูภาพยนตร์เรื่องนี้คะภาพยนตร์หนังสั้นที่เรามารวมกันบอกเหตุผลว่าทำไมคนไทยต้องดู
คือจริงๆจุดประสงค์ของของการทำเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า อ่ามีพระราชดำรัสของในหลวงหนึ่งผมจำจำจำข้อความที่ท่านจำประเด็นได้นิดหน่อยนะว่าคือถ้าใครถนัดสิ่งไหน ก็จงทำสิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์แก่สังคม ให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นผมว่านักร้องนักแต่งเพลงอะไรเงี้ยคือแม้กระทั่งผู้กำกับเอง เราอยากจะร่วมการบันทึกบันทึกความทรงจำเรามีความรู้สึกว่าอยากให้รุ่นรุ่น ลูกๆรุ่นต่อไปอ่ะ ได้เห็นเรื่องราวของท่าน ต่อๆไปครับก็เลยอยากให้คนไทยทุกคนอยากให้ให้ให้ได้รับรับชมครับ
จากนอกจากวันนี้แล้วสามารถติดตามได้ทางไหน
จริงๆติดตามไว้ในเพจก่อนครับตอนนี้กำลังคุยกับ อ่าเราคงจะเหมือนทัวร์ไปเรื่อยๆฮะว่าเป็นเป็นเป็นตรงนี้บ้างอีเวนต์นี้บ้างอีเวนต์หน้าบ้างเดี๋ยวต้องคอยติดตามตามทางเพจเราเกิดบนแผ่นดินรัชกาลที่เก้าครับ
ค่ะ
ก็ก็เป็นเกียรติมากครับ ยินดีมากๆเลยที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆเขาครับ
ค่ะยากไหมคะกับการถ่ายทอดเรื่องราวในหนังสั้นเรื่องนี้
ยากไหมก็จริง ๆ แล้วไม่ยากครับ เนื้อหาไม่ซับซ้อนอะไรครับผมก็เป็นเรื่องที่ อ่าประวัติของพี่ป๊อปใช่ไหมฮะ
เป็นแรงบันดาลใจครับเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ อ่าครับครับก็ก็เป็นอะไรที่อยากจะให้อ่ารุ่นลูกรุ่นหลานได้ได้ชมว่าเรารู้สึกยังไงนะครับผม
ครับ ครับ
ตัวพี่ป๊อปเองได้บอกไหมคะว่าตอนเด็กๆเรามีลักษณะยังไงเป็นคนร่าเริงยังไงบ้าง
ผมคุยกับพี่ต๋อม
อืม
หลายครั้งอะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าคือคุยด้วยตัวเรื่องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มันค่อนข้างส่วนตัวแล้วผมก็รู้สึกว่าจริงๆเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ปกติพื้นฐานธรรมดาแต่ว่าพี่ต๋อมอาจจะชอบด้วยความที่ปกติของมันหรือมันมันไม่ได้มีอะไรที่มันสลับซับซ้อนเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วคนไทยทุกคนทุกครอบครัวมันก็จะรู้สึกอยู่แบบเนี้ยรู้สึกผูกพันกับท่านอยู่แบบนี้เหมือนกันครับ
สำหรับพี่ต่อมถ่ายทอดยากไหมคะการเอาเรื่องจริงมาถ่ายทอดให้มันเป็นซีรีส์เป็นเรื่องราวที่อยู่บนฟิล์ม
คือจริงๆจริงๆคุยกับป๊อปแล้วว่าพี่อาจจะเอามาบางส่วนเพราะว่าไม่สามารถหนังมันสั้นอ่ะไม่สามารถเก็บรายละเอียดได้ทั้งหมดเราก็เลยน่าจะเป็นเค้าโครงเรื่องจากป๊อปปองกูลแต่ก็เท่าที่ดูและคุยกับป๊อปก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่าครับ
ครับ
ค่ะทำไมถึงเลือกหมากปริญมา
สำหรับ
ถ่ายทอดเรื่องนี้อะคะ
คือจริงๆจริงๆ
จริงไม่ได้เลือกครับ
อืม
คือจริงๆผมผมเปิดหนังให้ให้ทุกคนอยากร่วมผมจะไม่ได้ฟิกว่าว่าต้องหน้าเหมือนป๊อปนะต้องอะไรอย่างเงี้ยผมมีความรู้สึกว่า พอมันเป็นจิตอาสาทั้งหมด พอดีก็รู้จักกับแพร
ครับ
อ่าผู้จัดการมา
ผู้จัดการ
ก็เลยคุยกับแพร แพรบอกว่าหมากก็อยากสนใจที่จะเล่นเราก็ยินดีเลยเรามีความรู้สึกว่าอยากให้หนังของเรา ให้คนดูได้เยอะที่สุด เราเราก็เลย ได้หมากได้
ครับ
ก็ก็หมากก็นั่งรถจากกาญจนบุรี เขาไปถ่ายละครถ่ายเสร็จเขานั่งรถตู้ ผมถ่ายที่จันทบุรี
อ่า
หมากถ่ายเสร็จเขาก็นั่งรถตู้กลับไปที่กาญจนบุรี ผมต้องชื่นชม
โอ้ขอบคุณครับ
หมากมากๆครับครับ
ครับ
ค่ะประมาณ
อันให้มาฝากในกับผลงานของเรา
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในหนังสั้น
ครับผมก็อยากจะบอกว่าอยากจะให้ชมกันเยอะๆนะครับ อย่างน้อยเราก็อย่างที่บอกไปก็คือ เราอยากเอ่อถ่ายทอดความรู้สึกของเราไปสู่รุ่นลูกหลานรุ่นต่อๆไปเรื่อยๆครับผมว่าเรารู้สึกรักท่านยังไงบ้างนะครับผมก็อยากจะให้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 ชมกันเยอะๆครับ
ตัวหมากเองมีแรงบันดาลใจของพระองค์ท่านยังไงบ้างคะแรงบันดาลใจ
โอ้จริงๆ เคยตอบไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็คือเอ่อท่านเป็นคนดีมากๆนะครับ ผมก็อยากจะให้ท่านเนี่ยเป็นเหมือนเสมือนบุคคลตัวอย่างให้เราได้ทำตามทุกๆอย่างครับ
อืม